WARP Channel นับว่าการตั้งชื่อบอนสีเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ต้องใช้จินตนาการอันลึกซึ้ง ต้องประณีตและละเอียดอ่อนมาก แต่ในปัจจุบันการตั้งชื่อบอนสีจะไม่ยึดหลักการมากมายนัก ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ผสมพันธุ์ ตามเหตุผลและโอกาสอันเหมาะสมของแต่ละคน เช่น บอนใบยาว ชื่อฉัตรมงคล ซึ่งเป็นต้นบอนสีที่นำมาแสดงครั้งแรกในงานประกวดวันฉัตรมงคล เมื่อปีพุทธศักราช 2528 บอนใบไทย ชื่อป้อมพระจันทร์ เป็นบอนของผู้ผสมพันธุ์ในจังหวัดสมุทรปราการ จึงใช้ชื่อป้อมในจังหวัดนี้แทนชื่อบอน บอนสีที่รวบรวมไว้นี้ มีทั้งพันธุ์เก่าและพันธุ์ใหม่ๆ ซึ่งแต่ละต้นที่นำมาอาจมีลักษณะและสีที่แตกต่างกับต้นของผู้ปลูกบางท่าน ขึ้นอยู่กับสภาพการปลูก และคลิปนี้ก็ได้พยายามคัดสรรต้นที่สมบูรณ์ที่สุดมาให้ทุกคนได้ชมกัน อันดับ 14 เกตุมาวดี เป็นบอนสีลูกผสมของเกตจุฬามณีกับโคบุตร ถูกผสมพันธุ์และตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อปีพุทธศักราช 2529 โดยคุณเสริมพงทอง ต้นลักษณะจะเป็นบอนสีใบกาบ แผ่คล้ายรูปใบโพ มีความย่นเป็นคลื่น พื้นใบมีสีขาวอมเขียวอ่อน กระดูกและเส้นใบจะเป็นสีขาว มีพร่าสีชมพู ขอบใบขลิบสีเขียว ก้านใบสีเขียวอ่อน มีแข้งสีคล้ายแผ่นใบ ก้านส่วนบนจะกลม ส่วนล่างจะแผ่เป็นกาบสีขาว และมีเสี้ยนสีเขียว อันดับ 13 โกเมน ผู้ผสมพันธุ์คือ คุณประเสริฐเพียงสวรรค์ ถูกผสมพันธุ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2519 เป็นบอนสีใบไทย พื้นใบสีแดงถึงแดงคล้ำ มีเม็ดเล็กสีขาวอมชมพู กระจายทั่วใบ กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดง ก้านใบมีสีแดงสด มีเสี้ยนสีน้ำตาลหนา อันดับ 12 ขุนเเผน เป็นบอนสีที่จัดอยู่ในตับขุนช้างขุนเเผน ถูกตั้งชื่อโดยนายเปลื้องสุรเดช ลักษณะเป็นบอนสีใบไทย พื้นใบสีแดง กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดง มีเม็ดเล็กสีชมพูอ่อน ก้านใบเป็นสีแดง มีสะพานหน้าและสาแหลก อันดับ 11 คเณศวร เป็นบอนสีลูกผสมของพญานาคราช ถูกผสมพันธุ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 โดยคุณเสริมพงทอง ลักษณะจะเป็นบอนสีใบกาบ แผ่นใบม้วนห่อขึ้น ปลายใบเรียวแหลม พื้นใบเป็นสีแดง กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีขาว มีครีบสีเขียวตามขอบใบ ก้านใบเป็นกาบขีบสีเขียวและสีชมพู เมื่อต้นยังเล็กจะไม่มีแข้ง พอโตเต็มที่แผ่นใบจึงจะแตกเป็นแข้งออกมา อันดับ 10 คมศร เป็นบอนสีลูกผสมระหว่างกึ่งกำกงกับสักกบัน ถูกผสมพันธุ์ขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2528 ถูกตั้งชื่อและจดทะเบียนโดยคุณเสริมพงทอง เมื่อวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2529 เป็นบอนสีใบยาวคล้ายรูปใบโพธิ์ มีพื้นใบสีแดงสด กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดง ก้านใบมีสีแดง มีสะพานหน้าและสาแหลกสีน้ำตาล เหมาะที่จะเลี้ยงเป็นไม้กระถางขนาดเล็ก อันดับ 9 ครุฑ เป็นบอนสีลูกผสมระหว่างชื่นบานกับลูกไม้ใบไทย ถูกผสมพันธุ์และตั้งชื่อโดยคุณเสริมพงทอง ลักษณะจะเป็นบอนสีใบกาบ แผ่นใบค่อนข้างกลม ปลายใบเรียวแหลม พื้นใบสีแดงเข้ม กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดง ก้านใบเป็นสีแดงเข้ม มีแข้งลักษณะคล้ายแผ่นใบ ก้านใบส่วนบนจะกลม ส่วนล่างใต้แข้งจะแผ่เป็นกาบ อันดับ 8 โคบุตร เป็นชื่อตัวละครในเรื่องหนวิชัยคาวี คาดว่าผู้ผสมพันธุ์บอนสีต้นนี้คือพระอาจารย์อินแห่งวัดบัวทอง จังหวัดปทุมธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2524 ลักษณะจะเป็นบอนสีใบยาว คล้ายรูปใบโพธิ์ สีพื้นใบดูเลอะเทอะ กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีเขียว มีพร่าสีแดงปนน้ำตาล และสีเหลือบเขียว มีเม็ดสีขาวอมชมพูกระจายอยู่ทั่วใบ ก้านใบจะเป็นสีขาว และมีเสี้ยนสีน้ำตาลอมแดง อันดับ 7 จอมทมิฬ เป็นบอนสีลูกผสมระหว่างลูกไม้ใหญ่กับพันเลือง ถูกผสมขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2530 และถูกตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2531 โดยคุณพยนต์ชื่นบาน ลักษณะจะเป็นบอนสีใบยาวคล้ายรูปใบโพธิ์ ขอบใบเป็นคลื่น พื้นใบเป็นสีแดงถึงแดงคล้ำ และมีสีเหลือบเขียว กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดง ก้านใบจะเป็นสีชมพูเข้ม และมีเสี้ยนหนา อันดับ 6 จอมสุรางค์ เป็นชื่อเพลงไทยทำนองหนึ่ง เป็นลูกผสมของอำพันมาลากับโคบุตร ถูกผสมพันธุ์และตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2530 โดยคุณสลิดา พิเรนทร เป็นบอนสีไทย พื้นใบมีสีแดงเป็นมัน กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดงสด มีเม็ดใหญ่สีชมพูอ่อน กระจายห่างกัน ก้านใบเป็นสีแดง บางก้านมีสะพานหน้าสีน้ำตาล อันดับ 5 จังหวัดกำแพงเพชร เป็นบอนสีในชุดตับจังหวัด เป็นลูกผสมของลูกไม้ใบไทย ถูกผสมพันธุ์โดยคุณประเสริฐเพียงสวรรค์ และถูกตั้งชื่อโดยลุงสมแห่งวัดทองในพระโขนง เมื่อปีพุทธศักราช 2514 ลักษณะจะเป็นบอนสีใบกลม เมื่อต้นโตเต็มที่แล้ว ใบจะมีขนาดใหญ่ขึ้น รูปร่างคล้ายใบไทย พื้นใบเป็นสีเขียวอมชมพู กระดูกและเส้นใบเป็นสีชมพูเข้ม มีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบ ก้านใบเป็นสีชมพู และมีเสี้ยนสีน้ำตาลเข้ม อันดับ 4 จังหวัดธนบุรี เป็นบอนสีในชุดตับจังหวัด ซึ่งบอนชนิดนี้มีมานานมากแล้ว ประมาณปีพุทธศักราช 2484 ลักษณะจะเป็นบอนสีใบกลม พื้นใบเป็นสีแดงเข้ม มีเม็ดสีขาวอมชมพูประปราย กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดงสด ก้านใบเป็นสีแดงเข้ม มีสาแหลกและเสี้ยนละเอียดหนา อันดับ 3 จังหวัดพระนคร เป็นบอนสีในชุดตับจังหวัด ซึ่งบอนชนิดนี้มีมานานมากแล้ว ประมาณปีพุทธศักราช 2484 เช่นเดียวกับจังหวัดธนบุรี ซึ่งจังหวัดพระนครจะมีด้วยกัน2ต้น ต้นหนึ่งแผลงมาจากนางไหม ส่วนอีกต้นจะเป็นบอนใบกลม ซึ่งแผลงมาจากขุนศรีวิชัย พื้นใบจะเป็นสีเขียว และมีป้ายสีแดงทับบนพื้นสีเขียวเข้ม มีเม็ดสีขาว กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีเขียวจนถึงเขียวอมแดง ส่วนก้านใบนั้นจะเป็นสีแดงเข้ม อันดับ 2 จังหวัดราชบุรี เป็นบอนสีในชุดตับจังหวัดที่มีมานานมากแล้ว ลักษณะจะเป็นบอนสีใบกลม พื้นใบเป็นสีแดงเข้มเหลือบเขียว กระดูกและเส้นใบเป็นสีแดง มีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบ ใต้ใบเป็นมัน ก้านใบบางเป็นสีแดง มีสะพานหน้าและสาแหลกสีน้ำตาลเข้ม หรือมีสีดำทั้งก้าน อันดับ 1 จังหวัดลพบุรี เป็นบอนสีในชุดตับจังหวัด ซึ่งบอนชนิดนี้มีมานานมากแล้ว ประมาณปีพุทธศักราช 2484 ลักษณะจะเป็นบอนสีใบกลม พื้นใบเป็นสีแดงเหลือบเขียวเล็กน้อย ปลายใบค่อนข้างแหลม มีเม็ดสีขาวอมแดง กระดูกใบและเส้นใบเป็นสีแดง ส่วนก้านใบจะเป็นสีแดงอมชมพู มีเสี้ยนสีน้ำตาลเข้ม